บอกพี่น้องว่า โฆษณาในสตรีมคืออิหยังนะครับผม โฆษณาในสตรีมที่หลายๆ คนมองข้ามนะครับ เพราะตอนนี้ทุกคนหันมามองแต่เรีลอย่างเดียวนะครับ โฆษณาในสตรีมนี่หมายถึงว่า โฆษณาในคลิปยาวนะครับ ให้ลงช่องใด ช่องที่คุณคิดอะไรอยู่นั่นแหละครับ ให้ลงไปครับ โฆษณาในสตรีม โฆษณาในสตรีมนี่เป็นโฆษณาหลักนะครับ ที่ทุกคนมองข้ามกันเลยครับ เป็นโฆษณาหลัก ก่อนสิมาเฮ็ดเรีลนี่ ถ้าพี่น้องสังเกตเบิ่ง พี่น้องเคยเลื่อนเล่นเฟซบุ๊กนี่ พี่น้องเลื่อนไปเลื่อนไปจะไปพ้อโฆษณาในช่องต่างๆ บ่ว่าสิเป็นช่องทำอาหาร บ่ว่าสิเป็นช่องสปอยหนัง ที่เขาเจ้าพากย์ พากย์ พากย์ พากย์ไปอยู่ถึงขั้นกำลังจะสนุกนะ มันจะมีโฆษณามาคั่นนะครับ นี่แหละครับ เป็นโฆษณาหลักของเฟซบุ๊กเลยนะครับผม ตั้งแต่บ่ทันได้มีรีลนี่ ก็จะมีโฆษณาพวกนี้แหละครับ ที่เข้ามาซึ่งสร้างรายได้ให้หลายๆ เพจ หลายๆ ท่านอย่างมหาศาลนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีนโยบายมาว่า คนที่จะผ่านรีล ผ่านเรีลนี่นะครับ ต้องผ่านโฆษณาในสตรีมก่อนนะ ตอนนี้นะครับ ว่ากฎใหม่ล่าสุดเพิ่งออกกันมาเมื่อวานนี่ หลายๆ ท่าน หลายๆ กูรูเพิ่นออกมาเว้านะครับผม บัดนี้ผมสิว่าจั่งซี้ อย่ามองข้ามครับ อย่ามองข้ามโฆษณาในสตรีม เพราะมันเป็นรายได้หลักของเฟซบุ๊กตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับผม ตั้งแต่เพจใหญ่ๆ เพิ่นเฮ็ดมาก็ต้องผ่านโฆษณาในสตรีมก่อน ซึ่งเป็น คิดจั่งใด อย่าไปคิดว่าเฮ็ดคลิปยาวแล้วคนเบิ่งน้อย อย่าไปคิดจั่งซั้นครับ เพราะว่าเขาไม่ได้นับคนมาดูหนึ่งคน สองคน สามคน สี่คน ห้าคน เขานับเป็นวินาทีที่คนมาดู จั่งผมลงไป 5 นาที 10 นาที คนเข้ามาเบิ่ง 5 วิ 10 วิ แล้วก็ปัดหนี คนบางคนเบิ่ง เบิ่งบ่หลายครับ เบิ่งน้อย แต่ว่าเขาเจ้าเบิ่งจบ 5 นาที เบิ่ง 50 คน 5 5 25 250 นาที แต่เขาเจ้าเบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆ หลายคน เบิ่งไปเรื่อยๆ หลายคนหลายแชร์ แชร์ออกไปให้คนเบิ่ง เขานับเป็นวินาทีเพื่อไปเพิ่มค่าวิดีโอออนดีมานด์ของเรานะครับ แล้วก็ยอดวิวยอดเงิน เขาก็จะให้เป็นวินาทีนะครับผม บ่ได้แม่นว่าต้องให้คนเข้ามาเบิ่งเป็นแสนเป็นล้านไปนี่ แต่บางช่องเขาเจ้าก็มีคนเบิ่งเป็นแสนเป็นล้านนะครับ สำหรับช่องเฮามือใหม่ๆ ก็พยายามลงกันไว้นะครับ อย่ามองข้ามครับ เพราะว่าตัวนี้ล่ะเป็นตัวเกณฑ์ชี้วัดของเฮาเลยว่า วิดีโอออนดีมานด์เฮาจะถึงบ่ บางคนไปเน้นไลฟ์สด ไลฟ์สดก็ดีครับ แต่ว่าไลฟ์สดจะต้องบันทึกไว้นะครับ เวลาลงไลฟ์สดแล้วให้บันทึกเป็นคำว่าตลอดไปนะครับ ค่าวิดีโอท่านถึงจะขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดวิดีโอ ยาว หรือว่าช่องที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่ไว้นี่ ค่าตัวนี้ถ้าเราบ่ลบ ถ้าเราบ่ลงแบบผิดกฎเพิ่นนะ มันก็จะสะสมให้เราไปเรื่อยๆ ถึงวันนี้จะไม่มีคนดู อีกเดือน 2 เดือนข้างหน้า มีคนมาเบิ่ง เขาก็จะไล่ให้เราตลอดครับ นี่แหละครับ อย่ามองข้ามครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆ ครับ ผมก็สู้ๆ คือกันครับ แต่ว่าผมก็ผ่านแล้ว ผมก็ลงไปเรื่อยๆ อยู่ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชม ถ้าผู้ใดคิดว่าคลิปนี้มีสาระดี ก็แชร์ต่อกันไปครับ เป็นความรู้นิดๆ หน่อยๆ จากผม ที่ศึกษามานะครับ บ่ได้มาศึกษามาและผ่านมาแล้วนะครับผม บ่แม่นว่าที่มาเว้าดัวๆ เดียๆ เว้าซุ่มสี่ซุ่มห้าไปนะครับ ให้พี่น้องสู้ๆ ครับผม อาจสิเป็นรายได้หลักของเฮาก็ได้ เพราะว่าความสามารถของแต่ละคนบ่คือกันครับ ขอบคุณครับผม